One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้คู่สุขคนนะจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทักทายกันวันพฤหัสบดีค่ะช่วงบ่ายๆใกล้จะค่ำนะคะ ตอนนี้ก็ 3-4 โมงเย็นได้ค่ะ อากาศวันนี้ก็ 6-7 องศาเท่านั้นเองตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะคะโตโต้เพิ่งเข้าบ้านค่ะ ก็เลยยังไม่ได้ถอดหมวกถอดอะไรนิดนึงนะคะทักทายแฟนคลับ FC ก่อนนะคะเมื่อเช้าก็ปั่นจักรยานไปทำงานทำการก่อนนิดนึงเพราะว่าเพื่อนพ่อใหญ่ก็อยากให้ไปทำความสะอาดบ้านก่อนสักหนึ่งครั้งก่อนที่โตโต้จะไปไทยนะคะเราก็เงยคอขึ้นได้นะคะเมื่อคืนก็ใส่ทิฟฟี่ไป2 เม็ดค่ะ หายใจโล่งขึ้นมาหน่อยนึงวันนี้ก็ ไปตลาดไป ห้างเอเชียก็ว่าได้นะคะซื้อของมาไว้ทำกับข้าวนะคะวันเสาร์นี้ เพื่อนพ่อใหญ่ คนที่ดูแลบ้านให้ตอนที่ไปไทยนี่แหละค่ะแต่ละปีก็เขาคนนี้แหละค่ะปีที่แล้วก็ไป3 เดือนเขาก็มาอาทิตย์ละครั้งนะคะเพราะว่าพ่อใหญ่ก็ให้กุญแจบ้านเขาไว้แล้วก็กุญแจบ้านดอกหนึ่งก็เพื่อนบ้านห้องติดกันนี่เองนะคะก็จะมีการไว้ใจกันฝรั่งก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็เพื่อนพ่อใหญ่เพื่อนบ้านนี่ก็ให้กุญแจบ้านเราไว้เหมือนกันเวลาเขาไปเที่ยวไป holiday เราก็ไปรดน้ำต้นไม้ให้เขาเพราะว่าฝรั่งมังค่าส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเก็บของมีค่าไว้บ้านเท่าไหร่นะคะไม่เหมือนบ้านคนไทยนะคะบ้านคนไทยบางคนก็จะมีเพชรมีทองมีหยองมีอะไรเก็บไว้บ้านกันนะคะแต่ฝรั่งมังค่าส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเก็บของมีค่าไว้บ้านนอกจากของตั้งโชว์ทีวีโทรทัศน์พัดลมพวกนี้ก็คงไม่มีใครขโมยไปนะคะเมื่อเช้านะโตโต้โทรไปบ้าน แม่ก็ถามเหมือนกันพวกเธอมา2 เดือน3 เดือนใครดูแลบ้านให้ เราก็ไม่ได้ห่วงมากนะคะอย่างโตโต้เองนะคะก็อาจจะมีบ้างเงินทองอยู่บ้านบ้างประปรายแต่เราก็รู้จุดรู้ที่ซ่อนบ้างอยู่นะคะแต่เพื่อนเขาก็ไม่ได้ซอกแซกนะคะก็ถือว่าไว้ใจกันมาละ หลายปีพอสมควรนะคะแล้วก็วันเสาร์นี้ก็นัดเขามา เวลากลับมาจากทางเมืองไทยก็ได้ของฝากมาฝากเขานิดนึงแล้วก็พาเขาไปกินข้าวร้านอาหารเพราะว่าเงินทองเขาก็ไม่เอานะคะไม่รู้ทำไงก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารกันไป แล้วรอบนี้ก็ก่อนที่จะไปไทยเนี่ยค่ะโตโต้กับพ่อใหญ่ไปไทยวันอังคารนะคะออกจากทางนี้เช้าวันอังคารขึ้นเครื่องก็ตอนเย็นวันอังคารฝั่งทางนี้ก็จะไปถึงบ้านเราช่วงเช้าก่อนเที่ยง วันพุธนะคะอาทิตย์หน้านะคะใกล้เข้ามาแล้วอีก 3-4 วันเท่านั้นเองค่ะตื่นเต้นนิดนึงเหมือนกันนะคะ กับข้าวก็ไม่ได้ว่าจะทำอะไรมากโต้ก็ว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะก็ใส่ไข่ใส่อะไรคล้ายก๋วยจั๊บก็ว่าได้เขาชอบนะคะเพื่อนพ่อใหญ่ก็ชอบก็เลยจะทำประมาณนี้เลี้ยงเขาวันเสาร์แล้วก็ ต้นไม้ในบ้านตอนนี้ก็ถือว่า 7-8 ต้นอยู่นะคะก็จะบอกเขาแค่ว่าให้รดน้ำบ้างถ้ามันแห้งถ้ามันไม่แห้งก็ไม่ต้องรดนะคะ ปีที่แล้วไปบ้านบอกเขารดอาทิตย์ละครั้งเขาก็รดซะเต็มที่เลยนะคะเต็มเหยือกเลยค่ะแต่ละต้นแต่ละต้นกลับมาเกือบตายไปแต่ละต้นทั้งรากเน่าทั้งอะไรตายก็เปลี่ยนใหม่อะไรใหม่หลายต้นเหมือนกันก็เลย รอบนี้ก็อาจจะอธิบายก็ฟังหน่อยนึงอาจจะให้ใส่ แก้วหนึ่งครึ่งแก้วก็พอนะคะแต่ละอาทิตย์เพราะว่าเขาคิดว่ามัน อาทิตย์หนึ่งมันต้องการน้ำมากเขาไม่รู้แต่รอบนี้พ่อใหญ่บอกว่า อากาศในบ้านถ้าเราไม่อยู่เราก็เปิดเครื่องทำความร้อนความอะไรเราลดลงหมดทุกอย่างมันก็จะเป็นอากาศเย็นในบ้านน้ำมันก็จะต้องการนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองก็จะค่อยอธิบายกันเพราะว่าปีที่แล้วกลับมาต้นไม้ตายครึ่งต่อครึ่งนะคะแต่ก็ไม่ว่ากันเข้ามาดูแลบ้านให้เรามา อะไรบ้างอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละก็ว่ากันไปนะคะเราก็ไม่ได้ห่วงมากเท่าไหร่ทรัพย์สมบัติก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าบ้านคนไทยผู้หญิงไทยบางคนก็เก็บสมบัติเงินทองหยองไว้นะคะแต่ก่อนได้ยินข่าวเรื่อยเวลาโจรขโมยขึ้นบ้านถ้าขึ้นบ้านที่มีเมียคนไทยหรือว่าคนไทยอาศัยอยู่ บางครั้งก็ได้ทองได้เงินได้อะไรไปเยอะนะคะแต่บ้านฝรั่งจริงๆน้อยอย่างแฟนตัวเองนะ แทบจะไม่ค่อยเก็บของมีค่าแต่เสื้อผ้าหน้าผ่อนเข้าของเครื่องตั้งโชว์เฉยๆประปรายแค่นั้นเองนะคะ อีกเรื่องหนึ่งเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ โตโต้ก็ไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะคะที่เขาคอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะบอกว่า เขาส่งข้อความมาหลังบ้านนะครับเพจของโตโต้เทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์นะคะเขาก็ติดตามโตโต้ทั้งทางนี้ทั้งทางไอ้เพจด้วย ส่งข้อความมา พ่อแม่ของฉันทำไมเป็นแบบนี้อยากจะคุยกับพี่จังเลยนะครับพ่อแม่ของพี่ทำไมดีจังเลยเข้าใจพี่ทุกอย่างใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดนมีแต่กำลังใจดีๆให้หนูส่งเงินไปให้ทุกเดือนทุกเดือนเพราะว่าลูกหนูก็อยู่ที่นู่นคนสองคน แต่เวลาส่งข้อความมาพอหนูพูดว่าปั่นจักรยานถ่อหิมะถ่อลมถ่ออะไรไปทำงานร้านนวดเอ่ยร้านอาหารเอ่ยทำไมเขาไม่ให้ค่อยให้กำลังใจหนูเลยหนูละเบื่อหนูละท้อ โตโต้ก็เลยบอกว่าครอบครัวแต่ละคนมันปลูกฝังมาแตกต่างกันแล้วการเลี้ยงดูแต่ละคนก็แตกต่างกันไปเราก็ใจเย็นๆแล้วกันพ่อแม่เขาก็บางคนพ่อแม่ก็เหมือนดูดุดูร้ายดูแรงแต่ใจเขาอะพ่อแม่เขารักลูกทุกคนโตโต้ก็จะให้กำลังใจประมาณนี้นะคะ นางบอกว่าหนูก็บ่นไปว่าแต่ละเดือนแต่ไรหลังจากส่งเงินไปให้ลูกหนูใช้แล้วก็อย่าพากันใช้ฟุ่มเฟือยนักนะเพราะหนูที่นี่ก็ไม่ใช่ว่าสบายทุกคนมองแต่ว่าความสบายได้อาศัยสามีได้มีผัวฝรั่งอยู่เมืองนอกเมืองนา มันไม่ใช่หนูปั่นจักรยานถ่อลมถ่อหิมะไปทำงานจนหนูจะป่วยเอาหนูก็บ่นอย่างนี้ว่าลำบากเหมือนกันพอหนูพูดถึงลำบากก็บอกว่ามึงลำบากนักหนาก็กลับมาเมืองไทยสิมึงจะดิ้นรนไปทำไมหาผัวฝรั่งทำไม บางคนก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะแทนที่จะให้กำลังใจกันตอนที่ช่วยเหลือกันหยิบยื่นกันนะคะโชคดีว่าพ่อแม่โตโต้เข้าใจนะคะเรื่องเงินเรื่องทองแทบจะไม่พูดนอกจากโตโต้จะพูดให้ฟังซะมากกว่า แต่ว่าหรือว่าเขาซ่อนไว้ในใจหรือเปล่าคะความต้องการเงินทุกคนก็คงจะมีอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ส่วนมากก็แล้วแต่เราซะเป็นหลักนะคะ ลำบากลำบนจะเมียฝรั่งหรือเมียไทยมันก็เจอได้ทุกคนนะคะเมียฝรั่งก็ไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะเขาก็ต้องบ่นบ้างพูดบ้างก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะการใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดนให้กำลังใจกันดีที่สุดนะคะเขายิ่งมาอยู่ไกลจะบอกว่ากลับมาบ้านกลับมาแบบนั้นคำว่าลำบากกับคำว่าอดอยากแตกต่างกันนะคะกลับไปบ้านเราหนึ่งความรู้เราไม่มีความสามารถเรามีเท่าไหร่อายุเราก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ละคนน้องคนนี้ก็อายุ40กว่านะคะเกือบเท่าโตโต้แล้วโตโต้ก็จะเดินทางไปหาหลัก5แล้วนะคะยัง พูดถึงอายุแล้วก็ ท้อถอยนิดนึงแต่เราก็ต้องสู้กันไปนะคะอายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะจิตใจเราแข็งแกร่งและแรงเรายังมีก็สู้กันต่อไปนะคะก็จะบอกตัวเองประมาณนี้ดีกว่านะคะ ก็บอกอยู่ว่าอย่าคิดมากเลยเราก็ทำหน้าที่ของเราไปเขาจะว่าไงก็ช่างกลับไปทางบ้านเราทางเลือกเรามันน้อย คำว่าลำบากอยู่ที่นี่อย่างน้อยเรายังได้ทำมา ทำไปหาไปอะไรเก็บบ้างส่วนหนึ่งก็ยังได้เก็บเยอะกว่าทางบ้านเราทางบ้านเราเมืองไทยไม่ใช่ว่าไม่มีเงินเดือนนะคะก็มีแต่มันก็น้อย แต่ทางนี้หนึ่งน้องคนนี้ก็เหมือนโตโต้ได้อาศัยแฟนเป็นหลักนะคะแฟนใช้จ่ายทุกอย่างที่นี่เขารับผิดชอบเราหมดนางหาได้นางก็ได้เป็นกำไรแล้วก็ส่งเสียทางบ้านพ่อแม่แล้วก็ลูกของเขาไปอยู่ทางนี้ อดทนเอาโตโต้ก็บอกว่าเจออะไรก็อดทนเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ลงตัวเองพ่อแม่จะพูดแบบไหนก็ช่างนี่แหละค่ะกำลังใจจากคนในครอบครัวสำคัญที่สุดนะคะยิ่งเป็นพ่อเป็นแม่คนนะคะก่อนจะพูดอะไรออกมา คำว่าลำบากอยู่ทางนี้ ก็ยังดีกว่าลำบากอยู่ทางบ้านเรานะคะทำไร่ไถนาอะไรก็ว่ากันไปเงินทองก็ชักหน้าไม่ถึงหลังมันก็คนละอย่างกันแต่ถ้าอยู่ที่ไหนถ้าอดทนได้นะคะขยันขันแข็งมันก็อยู่ได้แต่พอเรามาที่นี่อยู่ตัวแล้ว4-5 ปี 6 ปีไปแล้วเราลงตัวการทำมาหากินแล้วเราจะกลับไปทำไมล่ะคะถ้าเรายังไม่ อะไรนะคะถ้าเรายังไม่มั่นคงพอไม่มีเงินเก็บสักก้อนอะไรก่อนให้มัน ลงตัวกับชีวิตทางนี้แล้วก็กว่าเรากลับไปเมืองไทยเราก็ยังมีหลักมีแหล่งนู่นนี่นั่นมีความมั่นคงให้ตัวเองกับครอบครัวกับลูกเต้าได้อะไรอย่างนี้โตโต้ก็บอกให้นางอย่าคิดมากนะคะส่วนหนึ่งนางก็อยากจะบอกโตโต้ว่าบอกคนทางบ้านเราเมืองไทยแฟนคลับ FC คนไหนที่มีลูกมีเต้ามีญาติพี่น้องอยู่ทางเมืองนอกเมืองนาก็อย่าหวังแต่ว่า เขาจะสะดวกสบายอย่างเดียวเขาจะมา กอบมาโกยเงินทองของฝรั่งได้ง่ายๆเหมือนสมัยก่อนมันไม่ใช่นะคะนี่สมัยใหม่นะคะฝรั่งเขาก็กินข้าวกินขนมปังนะคะทุกวันนี้เขารู้หมด10 กว่าปี20 30 ปีก่อนใครได้ผัวฝรั่งก็เหมือนได้หอบเอาเงินเอาทองได้ง่ายนะคะความฝันนะคะกับความเป็นจริงพอเรามาสัมผัสเราก็จะรู้เองนะคะเรื่องพวกนี้ คนในอยากออกคนนอกก็อยากจะเข้าเป็นธรรมดานะคะอะไรก็ช่างถ้าไม่เจอกับตัวเองก็ไม่รู้ทุกคนก็สู้กันต่อไปนะคะให้กำลังใจกันดีกว่ายิ่งคนมาอยู่แดนไกลบางประเทศต้อง สู้ต้องดิ้นรนอยู่กับความหนาวกับหิมะ6 7 8 9 เดือนก็ว่าได้นะครับฝั่งทางโตโต้ยัง หิมะยังลงปะปลายแล้วก็หายไปแล้วนะคะไม่ได้อยู่กับความเย็นมากเท่าไหร่แต่วันนี้สำหรับโตโต้เองก็ยังหนาวอยู่เพราะว่าเป็นหวัดนะคะหวัดลงคอคัดจมูก 2-3 วันมานี้ยังบอกตัวเองอยู่ว่าอย่าป่วยเด็ดขาดนะใกล้จะได้ไปบ้านเราแล้วนะคะแต่ถ้าไปบ้านเราแล้ว 3-4 วันก็เข้าที่เข้าทางร่างกายก็โอเคนะครับเพราะว่าบ้านเราอากาศก็ร้อนก็จะพักอยู่กรุงเทพ 3-4 วันก่อนนะคะหลังจากนั้นก็ทยอยเที่ยวไปก่อนนะคะกว่าจะไปถึงอีสานบ้านเราเพราะว่าอีสานบ้านเราโตโต้กับแฟนก็จะไปอยู่เป็นเดือนเลยทีเดียว เอาว่ากันไปมีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนิดนึงอาจจะเป็นประโยชน์บ้างประสบการณ์บ้างไม่มากก็น้อยก็เป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะบ๊ายบายค่ะ